คุณอลัน คุณอลันบ๊ายบายคุณแม่ก่อน ฮะ เฮ้ยมีลูกกินนมด้วย
โอเคครับเดี๋ยวเราย้ำตบมือกับคุณครูครับ ครับจอดสุดท้ายจอดหานะ
ใครอยากกินบ้าง ขอบคุณนะอลันใช่ไหมกระต่ายบอกขอบคุณนะอลันใช่ไหมครับ
มันกินไม่ทันแล้วครับอลันใจเย็นๆครับ เขากินไม่ทันเราให้เขาเยอะเขากินไม่ทัน
ยักษ์นะครับคุณครูพาน้องไปเราบอกแล้วนะครับว่าที่ล้างมืออยู่ตรงไหนนะครับป้ายเต่ายักษ์นะ
<laughs>
เราจะล้างมือนะครับป้ายเต่ายักษ์ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปให้อาหารช้างอีกนะครับฐานที่5ครับจะล้างมือก่อนได้
Okay, let's go now.
นี่หน่อยหนึ่งสองสาม
นะครับตรงนี้ม้ากำลังแต่งตัวอยู่นะครับ ก็จะมีนะครับมีบังเหียนนะครับใช้สำหรับบังคับม้านะครับแล้วก็อานนะครับใช้สำหรับนั่งนะครับแล้วก็โกนนะครับ
ถ้าหนูขี่มันจะกลายเป็นอูฐนะคะ แม่ถ้าหนูขี่มันจะกลายเป็นอูฐนะคะ
น้องให้เราด้วย
เดี๋ยว
8 9 10 11นะครับ ม้านะครับชื่อม้าสกายนะครับอายุเขา4 ปีแล้วนะครับ เป็นม้าลูกผสมนะครับที่น้องๆเห็นอยู่นะครับ
กำลังยิ้มเลยใช่ไหมคะ
การขี่ม้านะครับ ต้องมีการวอร์มนะครับไม่ว่าคนหรือสัตว์นะครับก็ต้องมีการวอร์มหมดนะครับถ้าน้องห้องแต่ละห้องเลย4นะครับประกบห้องละ1นะครับประกบ4คนนะครับ4คน
ดูสภาพมันร้อน
น้องนั่งแล้วถ่ายรูปไม่เจอนะครับเพราะเราจะ save ให้นะครับ
อลันขี่ไหมน่ะเพื่อนขี่ใช่ปะหนูขี่ป่ะไม่เอา
เราจะ save ให้เลย ถ้าเป็นผู้ปกครองโอเค
เขาชอบดูมากเลยค่ะปลาช่อนยักษ์อเมซอน กินข้าวเก่งครับ
มาด้านนี้ได้เลยนะครับ นะครับมาด้านนี้เลยมาดูการให้อาหารจระเข้เราครูจะเป็นคนสาธิตให้เดี๋ยว
ปลาช่อนอเมซอน ปลาช่อนอเมซอนตัวเบ้อเร่อเลยเนาะเนาะ โอเค
อ๋อเห็นในคลิปแม่ถ่ายมาร้องไห้ไงเลยงงเลย
ระวังตก
โอเคโอเค
เป็นไงจระเข้เป็นไงบ้าง
เห็นเปล่า
แม่ตก
ป๊าป๊าบอกแล้วว่ามันมีจระเข้อะไรนะไม่เชื่อ
ตกปลาช่อนใช่ไหม ตกปลาช่อน ปลาช่อนจระเข้ตัวใหญ่เลยเนาะใช่ไหมคะ
อ่ะโอเคงั้นพ่อทำงานต่อนะจ๊ะไม่รู้มันเป็นอะไร
นี่ก่อนค่ะ
จับเลยจับเลย
อุ้ยดูจระเข้ด้วย เดี๋ยวคุณลุงทำให้ลูกต้องใส่เบ็ด โอ้จระเข้กำลังหิวเลย
นี่เดิน จับไว้จับไว้ถือไว้ เห็นไหม ลองจับดูไม่นั่นนะ
หนูแค่ยืนถือเฉย
ไม่ให้แล้วให้แล้วยืนดูยืนดู
อ่ะหนูจับเชือกอ่ะ
ยืนข้างบนยืนข้างบน
เราได้จัดส่งไป
โยนไกลๆนะ ตุ่ม ตุ่มโอ้ปลากินแล้วอ่ะโอ้ปลากินใหญ่เลย อุ้ยปลากินปลาชอบเอาอีกชิ้นหนึ่งค่ะคุณลุง โอ้ยเอาอีกใช่ไหมครับสนุก
คุณแม่ถ่ายรูปคุณแม่ถ่าย
อ่ะหันมาหันมายิ้มหวาน อ่ะยิ้มยิ้มเออยิ้มเนี่ยโอเค ปลาไปเลยนะ ตุ้ม โอ้ยปลาบอกขอบคุณครับ
ดิ้นใหญ่
ใหญ่ไหม
มันดิ้นใหญ่
ใช่มันบอกขอบคุณนะครับอลันพอยัง พอยังครับ
มันกินไม่อิ่มแน่
อ๋อมันนี่ไม่อิ่มแน่เอาอีกไหม
มันตัวใหญ่
เอาอีกไหมเอาอีกนะเราจะโยนให้จระเข้บ้างได้ไหม
ไม่ได้ ชอบกิน4 อัน
อ๋อเมื่อกี้ให้ไปกี่อันละ
2
สองให้อีกสองเนาะ ระวังบาดมือนะ อ่ะ โอ้โห โห มันดีใจใหญ่เลยเพราะมันเยอะใช่ไหมคะ
มันยังไม่กัดเลย มันมองไม่เห็นมันจมไปแล้วเนาะ
มันจมไปแล้วงั้นเราใส่ไม้ลองดูมั้งไหม เราลองใส่ไม้บ้างไหม
มันไม่กัด
อ๋อมันยังไม่กินเพราะมันมองไม่เห็น งั้นเราใส่ไม้บ้างเอาไหม
นะ โยนตรงปากเขานะตาโยนตรงนี้นะปุ๊บ
ว้าย เป็นไงบ้าง <laughs> มันเห็นแล้วใช่ไหมเป็นไงบ้างตกใจไหมลูก
อุ้ยระเบิด
โอ้ยระเบิดเลยเหรอคะโอเคป่ะให้กิน4 ชิ้นแล้วเนาะโอเคแล้วเนาะ
เอ๊ะ มันยังไม่โดนอีกอันนึงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมันก็เจอลูกป่ะเป็นยังไงบ้าง กินอาหารใช่ไหม
ไม่ต้องกลัว รถทัวร์หรือรถบัสก็ได้
ปลาช่อนอเมซอนกินใหญ่เลย
เฮ้ยเบอร์เตอร์เห็นไหมมันระเบิดตู้มเลย
โอ้
อาหารมันระเบิดตู้มเลย
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรียกเจ้าหน้าที่มาให้เนาะให้อาหารปลานะ
ตาม ดูไว้
ระวังนะ ปลาจะกิน ปลากินเข้าไปยัง ปลากินเข้าไปยัง
โอ้ เฮ้ยมองไม่เห็นตาไม่ดีมันมืด
ตาไม่ดี โอ้โห ระวังล้มปลา
ใช่เอ่ย
ใช่พาไตเติ้ลไปให้อาหารปลา
ใช่
มองกล้องค่ะมองกล้องค่ะ มาเด็กๆหันหน้ามาลูกหนึ่งสองหน่อยลูกหนึ่ง มองแล้วมองกล้องกูมาแล้วหนึ่งสองสาม ไปลูกไปยืนลูกไป หันหน้ามาแล้วไปรีบไปรีบแค่นั้นพอโอเค หันหน้ามาค่ะ
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
มองกล้องเร็ว
โอ้เพื่อนซ้อนเต็มเลย อ่ะอารันแบ่งนะอ่ะอารันแบ่งอ่ะ
น้องเบลิฟเบลิฟเบลิฟ
ระวังตกน้ำ
เบลิฟ